ทำได้สำเร็จ บาส-สกาย คว่ำ อินโดนีเซีย หยิบแชมป์ขนไก่ชายคู่สวิส โอเพ่น การแข่งขันแบดมินตันรายการโยเน็กสวิสโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า รายการระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ สามร้อย ที่เมืองบาเซิลประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา ประเภทชายคู่รอบชิงชนะเลิศ บาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์กับ สกาย กิตินุพงษ์เกตเรนคู่มือวางอันดับ หก ของรายการคู่มืออันดับ สามสิบห้า ของโลกพบกับมูฮัมหมัดโชฮิบุลฟิกรีกับแดเนียลมาตินคู่มืออันดับ สิบห้า ของโลกจากอินโดนีเซีย ซึ่งสถิติการพบกันมาของทั้งคู่เพียงครั้งเดียวในศึก Princess สิริวัณณวรีไทยแลนด์มาสเตอร์ สองพันยี่สิบห้า รอบรองชนะเลิศเป็นคู่ของมูฮัมหมัดโชฮิบุลฟิกรีกับแดเนียลมาตินเอาชนะไปได้สองเกมรวด ในเกมแรกทั้งคู่ยังผลัดกันทำแต้มได้อยู่แต่หลังจากนั้นเกมเป็นของบาสกับสกายที่เปิดเกมบุกใส่และทำแต้มทิ้งห่างออกไปจนปิดเกมแรกไปได้ก่อนที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบห้า เกมที่สองคู่อินโดนีเซียกลับมาเล่นได้อย่างสนุกแต่คู่บาสกับสกายยังรักษารูปเกมการเล่นที่เหนือกว่าแต่คู่อินโดนีเซียก็มาฮึดเล่นเกมบุกได้เฉียบขาดในช่วงปลายมาทำห้าคะแนนรวดแซงปิดเกมนี้ไปได้ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบแปด ในเกมตัดสินแล้วก็เป็นคู่บาสกับสกายที่คุมเกมไว้ได้เบ็ดเสร็จมาปิดแมตช์เอาชนะไปได้ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ทำให้เอาชนะไปได้ สองถึงหนึ่ง เกม บาส เดชาพลกับสกาย กิตินุพงศ์ประสบความสำเร็จอย่างสูงในการกลับมาจับคู่กันอีกครั้งสามารถคว้าแชมป์ในระดับเวิลด์ทัวร์เป็นรายการแรกของทั้งคู่และเป็นแชมป์เวิลด์ทัวร์แรกของสกายด้วย โดยก่อนหน้านี้บาสกับสกายเคยเล่นคู่กันมาก่อนตั้งแต่ระดับเยาวชนเคยเป็นแชมป์เยาวชนโลกประเภทชายคู่ในปี สองพันสิบสี่ นอกจากนี้ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนสามารถคว้าเหรียญทองในกีฬาซีเกมได้ในปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนที่บาสจะไปเล่นเฉพาะประเภทคู่ผสมกับปอปอ